ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับต่อลุยฝนมานะครับมาทานหมูกรอบและก็เป็ดย่างนะครับ ย่าน นวมินทร์26นะครับก่อนหน้านี้เจ้าของร้านบอกว่าวันนี้ก่อนหน้านี้ก็มีนักข่าวช่องหลากสีนะครับอดีตนักข่าวช่องหลากสีก็มาทำคลิปแล้วก็มาทานที่นี่นะครับก็ผมก็มาสายหน่อยนะครับไม่ทันนะครับ นี่ครับแนะนำนะครับเมนูเด็ดๆนะครับหมูกรอบนะครับหนังกรอบมากเลยนะครับแล้วก็เป็ดย่างอร่อยๆนะครับเนื้อแน่นนะครับเกาเหลาลูกชิ้นโฮเด้งนะครับแล้วก็ ลาบเป็ดนะครับแซ่บๆนะครับรสจัดจ้านนะครับก็ใครที่อยู่ย่านนี้ไม่ว่าจะเป็นนวมินทร์เสรีไทยนะครับลาดพร้าวบางกะปิหรือว่า มีนบุรีนะครับผ่านมาก็แวะได้เลยครับร้านนี้นะครับแนะนำนะครับน้ำจิ้มเด็ดๆนะครับ ครับมีเบิ้ลด้วยนะครับมีเบิ้ลด้วยนะครับ ครับมากี่ครั้งก็ยัง รสชาติเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีหยกนุ่มๆนะครับผม ครับนี่ก็สั่งเกาเหลาครับ2ชามนะครับชามแรกหมดไปแล้วนะครับ ครับก็นี่ครับเส้นนุ่มๆเลยนะครับ เชิญชวนนะครับมาทานกันได้เลยนะครับเจ้าของก็อัธยาศัยดีนะครับครับพูดจาเป็นมิตรภาพที่ดีนะครับ นี่ครับ เกาเหลานะครับน้ำใสนะครับลูกชิ้นหมูนะครับ ครับราคาย่อมเยานะครับไม่แพงนะครับคุณภาพอาหารก็ดีนะครับ
เกาเหลาตั้งแต่ข้างหลัง
อันนี้ก็ปรุง
ไม่รู้ฉันชอบ
เกาเหลานะครับให้แซ่บๆอีกนะครับ
ฉันชอบให้เราเจอ
ครับเชิญชวนนะครับมาทานกันนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้หรือไกลก็มาได้เลยนะครับ นี่ครับเจ้าของร้านก็ทำเองเลยนะครับ
จะสับโครงให้ด้วยเนาะ
ครับผม
โครงไป
ครับก็กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับตามสไตล์ต้อมนะครับผม ครับไปทานที่ไหนก็จะนำคลิปภาพมาฝากนะครับสั่งกลับบ้านได้นะครับหรือว่าจะสั่ง
เลาะเลาะ
ถ้าน่องกับสะโพกอีกไว้ตรงนี้แหละ
ทาง ไรเดอร์ก็ได้นะครับ Grab หรือ LINE MAN นะครับ
แล้วก็ปีก
ครับ
ครับ
จะเหลือแค่อกค่ะ
เจจิหมูกรอบเป็ดย่างนะครับ ครับฝากด้วยนะครับร้านนี้นะครับ ครับเมื่ออยากทานก็ต้องมานะครับ ครับอร่อยอร่อยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับอันนี้สั่งกลับบ้านนะครับครึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะไปทำแกงนะครับผมแกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับอร่อยมากครับ
อันนั้นตูดมันเหรอ
ครับตูดเป็ดเราไม่เอานะครับเพราะว่าเหม็นสาบนะครับ
ใช่ใช่ ทานไหมคะคุณคะ
อ่า
เจ้าของร้านก็แนะนำเลยครับ ส่วนอื่นเขาของเขาสะอาดนะครับ
พี่ว่าถ้าเอาไปแกง ตรงนี้สับทั้งกระดูกดีกว่าเนาะ
ไม่มีกลิ่นสาบเลยนะครับ
อ่า
ตรงปีกอ่ะ
รับรองนะครับเพื่อนๆครับลองไปทานได้เลยนะครับ
ถ้าสับทั้งกระดูกแกงอร่อย
ครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับต้อม ชาแนล53นะครับ ครับใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้วครับวันหนึ่งหลายตัวนะครับ ครับสวัสดีครับ